ถ้าน้องๆสงสัยว่า ในการกระเจิงของคอมตันถ้าเราใช้ทฤษฎีแบบดั้งเดิมก็คือมองว่าตัว เอ็กซเรย์ เนี่ยเป็นคลื่นไม่ได้เป็นอนุภาคแบบที่เราต้องอธิบายโดยใช้ทฤษฎีของควอนตัมนะคะถ้าเป็นอาศัยทฤษฎีแบบดั้งเดิมผลที่เราคาดว่าจะได้รับควรจะมีลักษณะยังไงคลิปนี้จะอธิบายให้น้องๆฟังนะคะโอเค เนื่องจากถ้าเราถ้าน้องๆจำได้ว่า เอ็กซเรย์ เนี่ยเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งใช่ไหมคะในบรรดาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เรารู้จักก็มีทั้งหมดเจ็ดชนิดใช่ไหมไล่มาตั้งแต่อะไรนะคลื่นวิทยุคลื่นไมโครเวฟมีคลื่นอะไรนะ อินฟราเรดแสงที่ตามองเห็น ยู วี เอ็กซเรย์ แล้วก็แกมมาเรย์ใช่ไหมคะแต่ว่า เอ็กซเรย์ อ่าที่เราเอามาใช้ในการทดลองของคอมตันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งเนี่ย คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอ่าลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยคือยังไงก่อนที่เราจะอธิบายของเอ็กซเรย์เราต้องมาดูก่อนว่าลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นยังไงเพื่อเราจะได้อธิบายว่านะถ้าเราใช้ทฤษฎีแบบดั้งเดิมเนี่ยเราพบว่าเราควรจะต้องพบอะไรนะคะทำให้เราได้มาซึ่งข้อสรุปว่าในกรณีของทฤษฎีของของคอมตันเนี่ย ไม่สามารถใช้ทฤษฎีแบบดั้งเดิมอธิบายได้โอเค เราลองดูนะคะว่านี่คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ซึ่งสังเกตว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าประกอบไปด้วย องค์ประกอบสององค์ประกอบองค์ประกอบแรกก็คือองค์ประกอบที่เกิดจากสนามไฟฟ้ามีการสั่นเออมีการเคลื่อนที่นะคะเป็นคลื่นที่เคลื่อนที่นะคะไม่ใช่คลื่นนิ่งเนาะเป็นคลื่นที่มีการเคลื่อนที่อย่างในกรณีกำลังเคลื่อนที่ไปทางขวา และอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือองค์ประกอบที่เป็นสนามแม่เหล็กนะคะซึ่งเป็นสีน้ำเงินกำลังเคลื่อนที่เหมือนกันเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยเหมือนกันแต่ว่าตอนที่มันสั่นเนี่ยสังเกตว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยจะมีการสั่นนะคะเป็นลักษณะสั่นขึ้นสั่นลงตามแนวแกนถ้าเราเราลองให้เป็นแกนแกนแกน x ก็ได้ไหมอ่าสมมุตินะ x สมมุตินะ ถ้าสมมุติว่านั่นแกนเป็นแกน x แล้วก็ให้แกนตัวนี้นะคะเป็นแกน y และแกนตัวนี้เป็นแกน z นะคะ เพราะงั้นสนามไฟฟ้าจะมีการสั่น ตามแนวแกน z สั่นขึ้นสั่นลงตามแนวแกน z สนามแม่เหล็กมีการนะคะสั่นนะคะขึ้นลงตามแนวแกน x และคลื่นทั้งยวงนี้กำลังเคลื่อนที่ไปตามแนวแกน y นะคะซึ่ง องค์ประกอบที่เราจะสนใจเพื่อนำมาใช้ในการอธิบายเกี่ยวกับการกระเจิงของคอมตันก็คือองค์ประกอบของสนามไฟฟ้าค่ะเราจะไม่ใช้สนามแม่เหล็กนะเราจะใช้สนามไฟฟ้าเป็นหลักเพื่ออธิบาย ทีนี้ขอหยุดก่อน ซึ่ง องค์ประกอบที่เราสนใจอย่างที่บอกก็คือสนามไฟฟ้า แน่นอนแหละว่าถ้าน้องๆจำได้นะคะเรื่อง แรงทางไฟฟ้าจำได้ไหมเนาะงั้นทวนให้เล็กน้อยเนาะเผื่อคนไหนจำไม่ได้นะคะ ถ้าน้องๆจำได้ว่าเรื่องแผ่นคู่ขนานใช่ไหมคะแผ่นประจุคู่ขนาน สมมติว่ามีประจุบวกแล้วก็มีประจุลบเรารู้ว่าสนามไฟฟ้ามีทิศจากประจุบวกไปยังประจุลบนะคะนี่คือทิศของสนามไฟฟ้า และถ้ามีอนุเออไม่ใช่สิถ้ามีประจุเนาะถ้ามีประจุบวกสมมุตินะคะว่าถ้าเราเกิดมีประจุบวกเนี่ยอยู่ภายในสนามไฟฟ้าประจุบวกจะมีทิศ นะคะจะมีแรงผลักไปทางนะคะแผ่นประจุลบเพราะว่าประจุบวกถูกแผ่นประจุลบดูดทำให้ประจุบวกเคลื่อนที่ตามสนามไฟฟ้าในขณะที่ประจุลบถ้ามีประจุลบ อยู่ภายในสนามไฟฟ้าประจุลบจะเคลื่อนที่ทิศสวนสนามไฟฟ้านะคะทิศตรงข้ามเพราะว่าประจุลบถูกดูดด้วยประจุบวกเพราะงั้นเรารู้แล้วว่าอิเล็กตรอนนะคะ เอ้ยเดี๋ยวนะเพราะงั้นเราเราทราบว่าถ้าสมมุติว่าเรามีการเดี๋ยวเราเขียนรูปดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะงงอ่าเราจะมี X-ray X-ray อันนี้เป็น X-ray ถ้าเราใช้ทฤษฎีแบบดั้งเดิมเนาะ X-ray ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหน้าตาแบบนี้เลยนะ อี เอ็ม ดับเบิลยู ขอใช้ชื่อย่อ นะเมื่อเรายิง X-ray ไปยัง อิเล็กตรอนของธาตุแกรไฟต์เราจะพบว่า อิเล็กตรอนตัวนี้ของธาตุกราไฟต์นะคะซึ่งเป็นประจุลบเนี่ยจะต้องเคลื่อนที่สวนสนามกับทิศของสนามไฟฟ้าอันนี้คือที่สนามไฟฟ้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีอิเล็กตรอนนะสมมตินะยิงมาปุ๊บแออิเล็กตรอนถ้ามี ถ้ามันเป็นช่วงนี้นะถ้ามันมีอิเล็กตรอนไปโดนช่วงถ้าสนามไฟฟ้าเคลื่อนมาตรงอิเล็กตรอนในช่วงที่มันกำลังเคลื่อนที่เป็นช่วงที่สนามไฟฟ้ามีทิศขึ้นเพราะงั้นเรารู้ว่าอิเล็กตรอนมีประจุลบจะเคลื่อนที่สวนสนามไฟฟ้าใช่ไหมคะอิเล็กตรอนเคลื่อนที่สวนสนามไฟฟ้าในขณะที่เมื่อทิศของการสั่นของสนามไฟฟ้ามีทิศลงอิเล็กตรอนก็จะเคลื่อนที่ สวนสนามก็จะเป็นเคลื่อนที่ขึ้นใช่ไหมคะเพราะงั้นขึ้นอยู่กับว่าเราอิเล็กตรอนเนี่ยเจอช่วงไหนของสนามไฟฟ้าแต่เรารู้ว่าอิเล็กตรอนจะมีการเคลื่อนที่ขึ้นลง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 อย่างนี้ตามทิศของสนามไฟฟ้าซึ่งการที่อิเล็กตรอนมีการสั่นขึ้นลงเนี่ยมันก็จะปล่อย นะคะมันก็จะแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาเนื่องจากการสั่นของมัน ซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มันแผ่ออกมาก็จะมีความยาวคลื่นและความถี่เท่ากับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มันเข้ามาเลยค่ะต้องเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ทฤษฎี แบบดั้งเดิมในความเป็นคลื่นของ เอ็กซเรย์เนี่ยเราควรจะได้เจอว่าตัว เอ็กซเรย์หลังจากที่มีการชนกับอิเล็กตรอนบนแท่งของแท่งกราไฟต์แล้วคลื่นที่มันปล่อยออกมาคลื่นที่เราวัดได้ของเอ็กซเรย์จะต้องมีความยาวคลื่นเท่าเดิมค่ะแต่ว่าที่เราพบจริงๆเนี่ยของปรากฏการณ์คอมตันเนี่ยเราพบว่าความยาวคลื่นของเอ็กซเรย์หลังจากที่มันเกิดการชนกับอิเล็กตรอนแล้วความยาวคลื่นมันยาวขึ้นเพราะงั้นเราไม่สามารถใช้ทฤษฎีแบบดั้งเดิมในการอธิบายได้นะคะนั่นนี่ก็คือคำตอบว่าทำทำไมเราถึงทราบว่า ตัวการปรากฏการณ์ของคอมตันเนี่ย ตัวเอ็กซเรย์เนี่ยตอนนี้มันแสดงพฤติกรรมแบบอนุภาคไม่ใช่แบบคลื่นนะคะ